สวัสดีครับคุณผู้ฟังเรื่องเล่าฟังเพลินช่องนี้ผมเล่าเองไม่ใช้เสียง AI นะครับ วันนี้พูดคุยถึงเรื่องของศึกชิงเลนครับ เมื่ออินโดนีเซียเนี่ยกระโดดร่วมวงเขย่าบัลลังก์มังกร ในทะเลจีนใต้ คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมแค่จุดไข่ปลาในแผนที่กับเกาะเล็กๆกลางทะเลนั้น ถึงทำให้อาเซียนแทบจะลุกเป็นไฟ แล้วทำไมจู่ๆครับอินโดนีเซียที่เคยเป็นมิตรจึงกลายเป็นหมากตัวใหม่ที่จีนนั้นต้องกุมขมับได้ครับ เรื่องของเรื่อง มันเริ่มมาจากพื้นที่ที่กว้างใหญ่ถึง 3.5 ล้านตารางกิโลเมตรที่เราเรียกกันว่าทะเลจีนใต้นี่แหละครับ พื้นที่ตรงนี้ไม่ใช่แค่ทางผ่านเรือ แต่มันคือขุมทรัพย์มหาศาล ทั้งน้ำมันแก๊สธรรมชาติหรือแม้แต่แร่ธาตุล้ำค่าที่เทคโนโลยีสมัยใหม่สแกนเจอเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้จนน่าตกใจครับ สมัยก่อนเทคโนโลยีของเราเนี่ยยังขุดไม่ถึง ก็เลยยังไม่มีใครแย่งกันเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวนี้ใครๆก็อยากได้นะครับเพราะว่ามันคือแผ่นดินทองคำที่จมอยู่ใต้น้ำดีๆนี่เองครับ แต่ปัญหามันอยู่ที่พี่เบิ้มอย่างจีนนี่แหละ เขาอ้างกรรมสิทธิ์บนพื้นที่กว่า 80% ของทะเลทั้งหมดโดยใช้สิ่งที่เรียกว่าเส้นประ9เส้นหรือ Nine Dash Line ซึ่งอันที่จริงนั้น จีนอ้างหลักฐานโบราณมาตั้งแต่สมัยเจียงไคเชกแล้วครับ แต่พอมาถึงยุคของสีจิ้นผิง ดีกรีความร้อนแรงเนี่ยมันพุ่งปรี๊ด เพราะว่าเขาแถมเส้นที่10เข้าไปตรงเกาะไต้หวันด้วยเพื่อประกาศให้โลกรู้ว่า นี่ก็ของข้าเหมือนกัน แต่เดิมนั้นคู่ปรับที่ดัดฟันกับจีนแบบดุเดือดที่สุดก็มีแค่4ประเทศครับก็คือเวียดนามฟิลิปปินส์มาเลเซียและบรูไน แต่ตอนนี้มีสมาชิกลำดับที่5กระโดดเข้ามาร่วมวงแบบเต็มตัวแล้วนั่นก็คืออินโดนีเซียครับ ถามว่าอินโดนีเซียไปเกี่ยวอะไรด้วย ทางพื้นที่หลักของเขาอยู่ไกลออกไปจากทางตอนใต้ คำตอบก็คือ เกาะเล็กๆที่ชื่อว่านาตูนาครับ แม้มันจะเป็นแค่จุดเล็กๆในแผนที่ แต่ตามกฎหมายทะเลสากลหรือ UNCLOS 1982 นะครับ ถ้าคุณมีเกาะ คุณก็มีสิทธิ์ประกาศเขตเศรษฐกิจจำเพาะลากยาวออกไปได้ถึง200ไมล์ทะเล หรืออาจจะมากกว่านั้น ซึ่งไอ้เส้นที่อินโดนีเซียนั้นลากออกมาเนี่ยแหละครับมันดันไปทับกับเส้นของประเทศจีนเข้าอย่างจัง ความน่าสนใจมันอยู่ตรงที่ผู้นำครับ ตอนนี้อินโดนีเซียมีประธานาธิบดีที่ชื่อว่าปราโบโว ซูเบียนโต เขาเป็นอดีตทหาร เป็นลูกเขยของอดีตผู้นำจอมเก๋าอย่างซูฮาโต สไตล์การทำงานของเขานี่ก็คือสายแข็งของจริงนะครับ สมัยเป็นรัฐมนตรีกลาโหม เขาเคยเสนอไอเดียให้10ชาติอาเซียนซ้อมรบทางทะเลร่วมกัน เพื่อส่งสัญญาณถึงใครบางคน ซึ่งแน่นอนว่าเป้าหมายคือการค้านอำนาจจีน พอมารับตำแหน่งประธานาธิบดี ปราโบโวก็เริ่มขยับทันทีครับ เขาสั่งให้เรือรบและกองทัพเรือไปประจำการที่นาตูนา พร้อมใช้เทคโนโลยีดาวเทียมสแกนทรัพยากรใต้น้ำแบบไม่เกรงใจใคร เป็นการปักหมุดว่า ตรงนี้คือบ้านฉัน ถ้าจีนยังแข็งมา อินโดนีเซียก็พร้อมจะเดินเกมเดียวกับฟิลิปปินส์ นั่นคือการเปิดประตูรับอเมริกาเข้ามาช่วยค้ำยันอำนาจ ตอนนี้ครับ สถานการณ์ในอาเซียนเลยแบ่งออกเป็นหลายเฉด อย่างฟิลิปปินส์เลือกข้างชัดเจนครับ กลับไปจับมือกับอเมริกา ยอมให้ตั้งฐานทัพที่คานจีนได้ เวียดนาม แม้จะขัดแย้งกับจีนมาก แต่ก็ยังขยาดอเมริกาจากบทเรียนสงครามครั้งเก่า เลยเน้นใช้การทูตคุยกันไปก่อน อย่าเพิ่งยิงกัน มาเลเซียยังคงรักษาน้ำใจจากจีน เพราะจีนคือคู่ค้าอันดับที่1ค้าขายสำคัญก่อความขัดแย้ง และอินโดนีเซียครับ คือตัวแปรสำคัญที่กำลังจะเปลี่ยนดุลอำนาจ ถ้าคุยกับจีนไม่รู้เรื่องเมื่อไหร่ อเมริกาก็พร้อมจะกระโดดเข้าเสียบทันที สุดท้ายแล้วครับ ทะเลจีนใต้จึงไม่ใช่แค่เรื่องของอาเซียนกับจีน แต่มันคือระเบิดเวลา ระหว่างสองมหาอำนาจขั้วใหญ่ โดยมีทรัพยากรใต้ทะเล และเส้นทางเดินเรือที่สำคัญที่สุดในโลกเป็นเดิมพันครับ ถ้าวันใดวันหนึ่งการเจรจาล้มเหลว และผลประโยชน์ทับซ้อนจนหาทางออกไม่ได้แล้วก็ เราอาจได้เห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในภูมิภาคอาเซียนนี้ครับ เรื่องเล่าฟังเพลิน ขอบคุณที่ติดตามรับฟังครับ ถ้าคุณชอบเรื่องนี้ ขอกำลังใจจากท่านช่วยกดไลค์กดแชร์ หรือกดติดตามจะได้ไม่พลาดในเรื่องต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ